โอ้บักซิลิงปิงหน่วยใหญ่ล่ะพี่น้อง พวงบักใหญ่เลยนี่ โอ้พอกินแล้วพอกินแล้ว เสร็จยายล่ะ ต้นสูงอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็มีพวงเดียวล่ะปีนี้บ่ค่อยออกหน่วย มาถ่ายสลิงปิงให้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้องปุ่นอันอยู่ทั้งสูงค่ะมีอยู่อันบ่ค่อยดกคือปีกาย ปีที่แล้วแม่พี่น้องดกค่ะ ดอกมันสิหลายอยู่พี่น้อง สลิงปิงจ้ะพี่น้องใส่ต้มปลาแซ่บ หน่วยใหญ่เหรอพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวสิมาเก็บไปให้พี่น้องกินเด้อจ้าพี่น้องยายก็เอาสลิงปิงมาให้พี่น้องเบิ่ง สลิงปิงสลิงปิงจ้ะพี่น้องใส่ต้มปลาแซ่บ เฮ็ด แซ่อิ่มก็แซ่บพี่น้อง อยู่ที่เฮาเฮ็ดอยู่ที่เฮาดัดแปลงว่าเฮาอยากเฮ็ดแบบใดพี่น้องแซ่บสนายสลิงปิงจ้าพี่น้อง เก็บเล็กๆน้อยๆมาให้พี่น้องเบิ่งในบ้านจ้าสลิงปิงต้นของคนแต่ว่าหน่วยเป็นของยายเรียนพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง